แล้วกลับมากับสามแยกปากหวานนะครับโดยบิ๊กโคราอร่อยมากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีนนะฮะ
ครับ
นี่คือปากหวานงานเข้าอย่างที่บอกก็คือช่วงนี้เราดูแลปวงประชาครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับครับ
หลายสายที่ได้รับคำแนะนำไปเนี่ยไม่สูญเปล่า
ก็เรียกว่าบางสายมีกลับมาหมายถึงว่ากลับมาพูดคุย
อืม
อย่างสายนี้เนี่ย
กับเราด้วย
ครับ
ปรึกษาเรื่องลดความอ้วน
ซึ่งเราตามงานตลอด
อ่า
ขอดูวิวัฒนาการหน่อยน้องลูกหมีสวัสดีฮะ
สวัสดีครับน้องลูกหมี
สวัสดีค่ะ
น้องลูกหมีฮะ
สวัสดีครับ
สูตรหนักเช้าเบาเที่ยงเร่งเย็นเว้นดึกแล้วออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งนี่ทำให้ลูกหมีตอนนี้น้ำหนักลดไปเยอะเลยสิท่า
ค่ะก็ตอนแรกจาก116เหลือ111
อืม
นี่ไงเห็นไหม
โอ้ลด 5โลเลยนะฮะภายในเวลากี่วันครับลด5โล
อืมอืมอืม
ก็1 เดือนนะคะ
โอ้โ
โอ
โอ้นี่
หก็ถือว่าโอเค
้เฮ้ยเก่งนะ
เออ
เออเออเออ
ตอนนี้โอ้โหเหลือไม่ถึง100เลยสิท่า
ก็หลังจาก1 เดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วมาถึงวันนี้
ฮะ
ครับ
ขึ้นมาอีก3 โล
ถุย
<laughs>
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะมันลดแล้วมันย่ามใจใช่ไหมหรือยังไง
ตัวอะไรวิ่งผ่านวะ เออทำไมอ่ะ
เออ
ไม่คือแบบว่าคือแบบหนูทำงานแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่
อ่า
อืม
พักอะไรเงี้ยแล้วแบบทำงานก็หนักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไง
อืมอืม
อ่า
ก็เลยแบบพอกลับมาจากที่ทำงานเลยก็กิน
ครับ
อ๋
อ๋อ
นี่ไงมันคิดไป
อ
มันเลยเลี่ยงดึกไม่ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ จริงเหรอเนี่ยเวลาทำงานเหนื่อยๆแล้วเดี๋ยวนะอยากรู้จริงเวลาทำงานเหนื่อยๆแล้วเนี่ยใส่ข้าวขาหมูแล้วมันหายเหนื่อยเหรอวะ
ลูกหมี เออ
อืมบางทีท้องว่างหรือเปล่า
มันเกี่ยวกันหรือเปล่า
ท้องว่างนะพอท้องว่างเราจะหลับก็นอนไม่หลับ
ท้องว่างหรือเปล่า อืม
ผมแนะนำให้ลูกหมีทาน พวกผลไม้ดีกว่าไหม
เออซื้อผลไม้ตุนไว้นี่ผมก็ใช้
ทุเรียนอะไร
เออ
วิธีนี้
แบบนี้
ทุย
ครับ
ขนุนไอ้บ้า
<laughs> ครับแล้วก็มะม่วงสุก
ไม่ใช่แล้วโอ้โหหัวเราะลูกหมีหัวเราะถูกใจ
เออ ลองติดพวกผลไม้อะไรไว้ในตู้เย็นแล้วเวลาหิวหิวใช่
แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวอาจจะไม่อร่อยมากแต่ว่าลองเอาไว้ด้วย
ใช่ อืมองุ่นองุ่นอะไรเงี้ย
หรือไม่ก็ผลไม้ที่เตือนใจตัวเองเลย
เช่น
กล้วยอ้อยแตงกวาแล้วใส่ถุงพลาสติก
เออ เออ ครับ
แล้วก็ติดซีดีที่ตูด
<laughs> เปิดตู้เย็นมาใจจะได้หายโอ้ย
เออ
เอางี้ลูกหมี
ไม่อยากเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้เนี่ยถ้ากับว่าลดไป5เด้งขึ้นมา3แปลว่าตอนนี้ยังอย่างน้อยยังลดได้2
เออ
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยได้อีก1
อืม
เดือนเนี่ยโทรมารายงานตัว
อืม
อืม
ถ้าไม่กระดุกกระดิกไม่แต่ขีดเนี่ย
อืม
ตบฟันร่วงนะ
เออ
แบดหน้าเลยนะ
ถูก
เออ
คือเอางี้ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายด้วยวิธีการอะไรครับน้องลูกหมีครับ
ก็ทุกวันกลับมาก็คือที่ทำงานก็เดินทั้งวันนะคะกลับมาก็
อืม เออเออ
มีวิ่งบ้างอะไรบ้าง
เออเออเออ
อืมอืม
แต่บางทีเนี่ยไอออกกำลังกายต้องดูปริมาณด้วย
เออเออเออ ใช่
อืม
บางทีเนี่ยคิดว่า work ละเล่นซะเหนื่อยมันกลายเป็นเล่นให้หิวนะ
อืมอืมอืม อ่า
อืมอืมอืม
กับกินหนักกว่าเดิมนะ
อื
ใช่ เพราะฉะนั้นคืออย่างน้องลูกหมีเนี่ยคือต้องใช้ให้มากกว่าเอาเข้าไป
ม อืม
และไอ้พวกผลไม้ที่น้อยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดใจก่อนลองดูซิว่าถ้าเราหิวมากเรากินแอปเปิลเขียวเข้าไปถ้ายังไม่อยู่
อืม อืม อืม
ให้ซื้อไอ้ปลาอะไรวะ ปลากระป๋องอ่ะ
อ๋อ
ปลา
แล้ว
ปลาทูน่าปลาทูน่า
กระป๋องแบบปลาทูน่ากระป๋องใน
อืม น้ำเกลือ
น้ำแร่
น้ำเกลือ
น้ำอ่า
น้ำเกลือเค็มไปนะน้ำในน้ำแร่ที่
อ๋อ
อ๋
มันไม่เค็มอ่ะที่
น้ำแร่อืมอืม
อเค็มเดี๋ยวไตไม่ดี
มันไม่เค็มอ่ะ
อืม
ถูกกินสักครึ่งกระป๋อง
อยู่เลยอยู่เลยอิ่ม
นะลองดูลองดู
แต่
แน่นอนอย่างเงี้ย
พี่เชื่อ
ว่าสูตรกินปลากระป๋องเนี่ยถ้าให้อยู่ท้องนะ
อืมอืม
เออ
กินแบบไม่ต้องเปิด
ใช่
สนิมอาจจะแดกนิดนึงบ้าใครจะไปทำอย่างนั้น
ครับ ขี้ออกมาโอ้ยทุย
โอ้โห อยู่ อยู่นานเลยแหละฮะ
ครับครับ
ลูกหมีอีก1 เดือนโทรมา
เออนะลองดูลองกินอะไรที่มันไม่อ้วนดูนะ
ไป
เป็นกำลังใจให้ลุงหมีนะ
ตั้งใจ
ครับครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราจะคิดถึงลูกหมีไป
ครับ
อ่า
ผมแนะนำพวกถั่วด้วยนะถั่วกระป๋องพวกเนี้ยใช้ได้อิ่มเหมือนกัน
ถั่วกระป๋องอิ่มเหมือนกันแต่ว่าอยากกินเยอะถึงขนาดถุง
อืม อย่ากินเยอะ ใช่
ซิปล็อกเลยนั่น
ไอ้กระป๋องเล็กๆที่เปิดเป็นฝากินได้เลยอย่างนั้นนะเอออร่อยพออยู่ท้อง
เออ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  แล้วก็บอกว่าถั่วที่ดีที่สุดก็คือแอลมอนด์
อืมเหรอฮะอืมอืมลองไปหาดูลองไปหาดู
นะลองดูแพงหน่อยแต่ว่าโอเค
ครับ
อืม
ฮัลโหลปานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะปาก
ปัน
ครับ
หวานงานเข้าครับ
มีเรื่องอะไรเปล่า
ก็คือว่ามีเพื่อนค่ะเขาแอบชอบหนูอะค่ะแล้วก็มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งเขาก็ชอบหนูด้วยอะค่ะ
อืม อืม
คือหนูก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครระหว่างสองคนนี้อะค่ะ
อ๋อ
ดูเสียงแบบดูเสียงแบบ
แล้วเรามีความจำเป็นอย่างนี้
ดูเสียงนะฟังฟังนะฟังเสียงก่อนที
เออ
เออ
ก็คือว่ามีรุ่นพี่อะค่ะเขาไม่อยากซ้อมหนูแล้วก็มีเพื่อนอีก ภูมิใจใช่ไหมภูมิใจภูมิใจที่บ้านไหม
จริงๆไม่ได้จะปรึกษาอะไรมากมายหรือเปล่า
เออ เอ อ
จะโชว์ป่ะแค่
เออ
จะ
อยาก
เออ
โชว์หรือเปล่
จะโชว์เปล่า
เออเออ
า เครียดจริงป่ะเนี่ยดูเสียงไม่น่าเครียดเลย
เออ
ก็เครียดอยู่
เอางี้ป่านถามงี้ ดีกว่า
อ่า
มันถึงเวลาต้องเลิกแล้วเหรอ
เออ
เออ
ก็คือว่าเขา ทั้งสองคนเขาก็ตื้อหนูอะค่ะ
อื
แล้วอะไรเป็นตัวไอ้ป่านคิดไปเองอะไรเป็นตัวที่
ม
เออ
บอกว่าเราต้องเลือกน่ะ
เออ
ถูก
เพราะถ้าไม่เลือกจะเกิดอะไรอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องเลือกดิเลือกไม่ได้ไม่ต้องเลือก
เขาสองคนนี้เขาจะตีกันตายเขา
แต่ตีไปให้แม่งตีกันไป
โอ้โห เออให้มันต่อยกันให้ตายไปเลยปัญญาอ่อน
เออเออ
เอ
ขนาดนี้
อ เวลาเรารักใครนะเราต้องเริ่มจากเรารักเขาก่อน
อืม ใช
ถูก
ไม่ใช่อยู่ดีๆมีคนมาชอบเราอีกคนก็ชอบเราแล้วเราต้องบังคับว่าเราต้องเลือกใครเอ้ยอะไรของพวกมึง
่
เออ
อืมอืม
ไม่
ถ้าเราไม่
อืม
เกี่ยว
ได้รู้สึกอะไรเลยอย่าไปอย่างนั้น
เออ
อืมอืมเรา
อ่ะ
เหมือนไม่หิว
ชอบใครไหมล่ะ
เอางี้เอางี้
อย่างงี้เหมือนไม่หิวแล้วมีคนเสนอเลี้ยงข้าวอ่ะ
เออเออเออ
เออ
ไอคนนี้ก็จะเลี้ยงเราคนนี้ก็จะกูไม่ได้หิวซะหน่อย
เออ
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 แต่คิดเอาเองว่าเฮ้ยมีของฟรีไว้ต้องรีบกิน
ถูกเอา
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
งี้เอางี้เอางี้พี่โป้งจะถามป่านว่า
อืม
บ้าหรือเปล่า
ตอนเนี้ยมีใจให้ใครมากกว่ากันเออ
อืม นี่ไหม
ก็คือว่ารุ่นพี่เขาก็ดีอะค่ะแต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาคือแบบว่าเขาเคยแบบเป็นคนไม่ดีมาก่อนค่ะหนูก็เลยแบบว่าไปทำให้เขาเปลี่ยนไปเป็น
นี่ไงไม่ใช่ประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นเลยถ้าเกิดลังเลก็อย่าไปเอา
อ๋อเออเออเออ
เออเธอเหมือนเคยดูหนังจีนไหมที่แบบว่าโอ้ยไอใหญ่ตัดใหญ่ไอโคตรเซียนหรือไม่ก็ไอ
อืม เออเออเออ โคเซียนเกาจิ้งอะไรพวกนั้นเหรอ
เออใหญ่ทะลุเดือดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
เออเออเออ
อืม
พระเอกมันแบบตีรันฟันแทงเพราะว่ามีปมปัญหาในชีวิตบางอย่างเป็นคนเลวมาก่อนแ
เออเออเออ เออ
อืม
ต่พอมาเจอนางเอกนางเอกก็จะรู้สึกว่า ฉันเนี่ยมีอำนาจเหนือต่อเธอทำให้เธอสามารถกลายมาเป็นคนดีได้ผู้หญิงจะตายเพราะไอ้ความรู้สึกเนี้ยหลายคนแล้วนะ
เออ อืมอืมอืม
เอ อ
พอเห็นว่าเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้วรู้สึกว่าเราสำคัญ
อืม เออ
ถูก
และอย่างก็คือนะคนเราเนี่ยชอบไปบอกตัวเองว่าเรามีทางเลือกไม่ซ้ายก็ขวา
อ่า
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เว้ยมันมีเยอะทางเลือกมันไม่ได้มีแต่ซ้ายกับขวา
ครับ
ถูก
เออ
มันมีบนมีล่างมีเฉียงมีเอียงเพราะนั้น
ใช่
ป่านอยู่เฉยๆก่อนถ้าเกิดเราไม่ได้สนโออะไรแล้วก็ไม่มีความจำเป็นไม่ได้ว่าต้องแต่ง
อืม
เออ
พรุ่งนี้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามใจตัวเองก่อนว่าชอบใครมากที่สุด
ใช่
เออ
ดูไปยาวๆดูไปยาวๆโอเคแล้วเราคิดถึงป่านไปปัญหานี้
อืม
ค่ะ
ง่ายมากโอเคป่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณปานครับเออ
ับ
เนี่ยมัน
ดีแล้วมีคนมารักก็ดีกว่าอืม
เหมื
อืม
อนไม่ได้หิวแต่มีคนจะมาเลี้ยงข้าวอ่ะ
ใช
นานๆเนาะ
่
ประหลาด
อืมต้องดูที่ตัวเราเนี่ยแหละนะ
เออ ทำไมเราต้องรีบกินขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ อ่ะปราง
เพราะว่า
ปราง
ค่ะ
เรียนเลยนี่ก็เรียนให้มันเก่งก่อน
มีปัญหาป่ะ
อืมอืม
เอออาปานมีปัญหาอะไรครับ
เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ปังอยากเล่าอะไรให้เราฟังในวันนี้
เออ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 
ปากหวานงานเข้ามาเลย
ก็จะบอกว่าคือแบบว่าโกรธกับเพื่อนอะคือเพื่อนมันโกรธหนูอะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
เออโกรธแค่ว่าแบบมันโทรมาแล้วแบบหนูไม่ได้รับโทรศัพท์มันก็หลายครั้งอยู่แล้วประมาณ 2-3
อื ม
อืม
วันได้
อืม
อืม
แล้วหนูโทรกลับป่ะ
ก็คือมันเหมือนกับว่ามันทำงานเราเลิกดึกอะเราก็
อ๋อ
อืม
เหนื่อยอะก็เลยไม่ได้โทรกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ
อืมบางทีก็แบบอยากจะปิดเครื่องอยากจะนอนคนเดียวมั่งใช่ไหม
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่คือพี่พงษ์ว่าปัญหาคือเขาไม่เข้าใจไงเข้าใจป่ะ
เออเออ
เขาไม่เข้าใจเราเออ
อืม คือแล้วมันก็ไปบ่นกับเพื่อนอีกคนนึงว่าแบบว่าเฮ้ยแบบหนูจะทำงานจนขนาดแบบว่าไม่มีเวลาแบบ
อืม อืม
คุยกับเพื่อนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
โอ้ยง่ายง่ายเลย
เอางี้ อืม
ทำไมฮะ
คนอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปนับเป็นเพื่อนจบ
เฮ้ย
เพื่อนนะไม่เข้าใจอ่ะ
เออเออเออ
ก็
ไม่แต่
เออ
ทำ
ถ้าเป็นเพื่อนกัน
คบกับมันมาจะ
เออ
จริงๆมันต้องเข้าใจนะ
10 ปีแล้วนะ
เออ
อะไรนะ
คบกับมันมาจะ10
เอา
โอ้ย 10
โอ
งี้เอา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 
ปีก็เลิกคบได้ไม่
้
งี้เอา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 งี้
เกี่ยว
10 ปียิ่งต้องเข้าใจ
คือ คือเอางี้เอางี้พี่พงษ์จะบอกอย่างหนึ่งว่า
ว่า
ของอะไรเนี่ยอาจจะไม่มีค่าหรอก
อืม
ถ้าเขาไม่ร้องขอ
อืมอืม
เข้าใจป่ะ
อืม
สมมติว่าเราอาจจะอยากให้แหวนเพชรใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นมันมีเป็นกุลุตมีเป็นทรัพย์สมบัติเขาอาจจะเห็นว่ามันไม่มีค่าอะไร
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดแบบเขาบอกว่าโอ้โหเงิน300สำหรับเขาสามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้เนี่ย
อืมอืม
และเราให้300กับเขามันอาจจะมีค่ามากที่สุดเลยสำหรับเขาตอนนั้นก็ได้
อืม
เหมือนกันเวลาของปลางแม้อาจจะแบบน้อยนิดแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อน
อืม
ค่ะ
เพื่อนคนนั้นมันอาจจะแบบว่าเศร้าซึมอยู่หรืออาจจะแบบอยากได้ยินเสียงเพื่อนสักนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ถ้าเราไม่ลำบากมากก็ให้มันไป
อืม
อ๋อมันไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณเนาะ
อืม เหรอ
ไม่มีสัญญาไม่เป็นไร
เออเออ
อ้าวปราง
แล้วก็ว่ากันปรางแต่ปัญหาปรางเนี่ยเป็น
เออเออ
อ่า
ครับ
ปัญหาคลาสสิก
ครับ
ของคนที่ชอบเอาชีวิตเนี่ยไปแหมะกับเพื่อน
แหม่กับคนอื่นอืม
อืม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 
คือถ้าไม่เข้าใจกันก็อย่านับเป็นเพื่อน
อืมอืม
อืม
เพื่อนมันมีความหมายมากกว่านั้นไออาการแง่งอนบ้าๆบอๆเล็กน้อยๆเนี่ยอุ้ยคนเป็นเพื่อนเขาไม่เป็นกันหรอก
อืม
อืมอืมใช่
เอาไว้เป็นกับ
อืม
ใช่
ซิ่งที่เพิ่งซิ่งเพิ่งเฟี้ยวกันใหม่ดีกว่า
เออเออเออ
ใช่ใช่เพื่อนจริงๆต้องเข้าใจนะยิ่งครบ10 ปีแล้วด้วยเรื่องแค่นี้เองนะ
ใช่ใช่
10 ปีก็เลิกคบได้อย่ามา
อืม
ใช่
งี่เง่า
อืม อืมอืมอืม
โอเคนะครับอ่ะ026658370นะตอนนี้มาที่คิวครับคิวสวัสดีครับ
ครับ มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ว่า
ต้อนรับสู่
คิว
ไปคิว
สามแยกปากหวานครับ
เชิญครับ
เออเกี่ยวกับเรื่องแฟนนะคะ
เอาจัดมาเราชำนาญมากเรื่องนี้
เออว่าไง อืมอืม
คือแบบว่า เราทะเลาะกันเรื่องขายยางรถอะ
ฮะ
ขายั่ง
ขาตั้งขาตั้ง
ขายยางรถ
เออขาตั้งควรเรียกว่าขาตั้ง
เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าขาตั้ง
ไหมเพราะถ้าขายั่งเนี่ย เพราะ
เออ
เขาเรียกขาตั้งคือหนูเรียกขายยาง
ถ้าขา
ขาอย่างเอาไว้ตรวจภายใน
เพราะถ้า ขายั่งเอาไว้ให้ผู้หญิงขึ้นเพื่อตรวจภายในครับน้อง
ใช่ เออ
แล้วยังไงต่อ
คือแบบเออเนี่ยแหละทะเลาะเรื่องเนี้ย
อืม
คือแบบหนูว่าหนูก็บอกว่ามันก็เรียกเหมือนกันแหละมันไม่เหมือนกันได้ไง
อ๋อ เออ เออเออ
อืมอืม
แล้วแบบเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันคือขายยางมันใช้กับทางแพทย์ใช่ป่ะ
อืมใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดขาตั้งเนี่ยคือใช้กับรถใช่ป่ะ
ใช่
อืมอืม
หนูว่า
ใช่
แล้วเขาบอกว่า
มันแยกอย่างนี้ครับมันแยกอย่างนี้ครับคุณ
ครับ
ขาตั้งเนี่ย
อืม
วัตถุที่ตั้งเนี่ยอยู่ข้างบนขา
อื
อืม
ม
นะครับ
ครับอันนี้คือหลักภาษาไทยเลยขาตั้ง
ส่วน ขาตั้งเนี่ยคือตั้งมัน
อืม
รับน้ำหนักจากด้านบนลงมา
อืม
ครับ
อืม
ส่วนขาหยั่งเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวนะใหม่ขาตั้งเนี่ยนะ
อืม
ของที่จะตั้งเนี่ยอยู่ด้านบน
อยู่ด้านบน
อืมอืม
แล้วตั้งมัน
อืมอืม
อืมอืม
ส่วนขาหยั่งเนี่ยคือการแบกมันขึ้นมาจากข้างล่าง
เออ
ความสำคัญเนี่ยอยู่ข้างบน
เออ อ่า
อื ม
คืออันนี้หนูก็ไม่ได้ว่าอะไรเออนี่
อืมอืม
อืมอืม
เรายอมรับว่าผิดแต่คือว่า
แต่ว่าต่างคนต่างมีอีโก้เป็นของตัวเองว่างั้นเถอะ
เขา
อืม
เออไม่คือแบบหนูก็ไม่ได้ที่หนูโทรไปง้อแล้วนะคือแบบ
อืม
เออ
อืม
ความหยิ่งของเขาไงคือเขารับโทรศัพท์แต่เขาบอกว่าแค่นี้แหละไม่มีจะคุยพูดมาได้ยังไง
เอางี้
อืม
มันงอนมันงอน
คิวเดี๋ยวนะต้องจับประเด็นให้ดี
อืมแล้วคือแบบ
สาระสำคัญของเรื่องนี้นะมันไม่ได้
อืม
แล้วคือแบบ
อยู่เรื่องของขาหยั่งหรือขาตั้งหรอก
ตอนนี้
อืม
เออ
ขาหยั่งกับขาตั้งเนี่ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์
มันจะเรียกอะไรก็ได้
มันเป็นเชิงสัญลักษณ์หมายถึง
เออ
อืม
การมีอัตตา
เอ
อ่
ของแต่ละคน
อ
าใช่
แล้วคือแบบ
มันอาจจะ
รู้จักคำว่าอัตตาไหม
เออ
ตัวกูตัว
อ้าวแต่เขาก็ไม่น่าจะแบบทำถึงขนาดนี้นะเออเรายอมรับว่าเราผิดอย่างเงี้ยแล้วเขาทำไมต้องโกรธหนูขนาดนี้อ่ะ
อื ม อ๋อ เมื่อ
อืม
นี่ไง
คือเหมือนกับว่ามันไม่ยอมลงรอยให้กันไงเข้าใจป่ะ
อืม
คิวไม่เข้าใจไง
อืม
อาจจะทะเลาะเรื่องมดมาตอมน้ำตาลก็ได้
อืม
เออ
ไอ้เรื่องมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงอัตตาของแต่ละ
อืม
ใช
คน
อืม
การเห็นความสำคัญของความคิดตัวเองมากกว่า
่
ใช่
อืมบางทีเขาอาจจะคิดว่าเขาถูกแน่ๆหรือเปล่าแล้วทำไมเราไม่ยอมรับผิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อัตตาคือ
ใช่คือเขาคิดว่าเขาถูกแน่ๆคือแบบ
เออ
อืม
นี่แหละ
ตอนแรกนั่งรถเขามาไงเขาซื้อ
อืม
เออ
มอไซค์มาใหม่
อ๋
อืมอืม
แล้วคือแบบ
อ
ก็พูดถึงอันเนี้ยขายยางอะไรเ
อื
เออเออ
ขาก็แบบเขากำลังจะจอดรถแล้ว
ม
มึงขายอย่างอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างงี้
เออ อะไรอย่างนี้เปล่าเขาเป็นคนที่
คือแบบเข้าใจว่าคน
อืม
อืม
ที่บ้านเขาเรียกกันอย่างนั้นแล้วคือแบบหนูก็ติดอ่ะ
เออ จ้ะ
คือแบบเราก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
เออ
แล้วแบบขายยางไม่พอพักเท้าอีกนะ
อืม
เออ
คือก็แบบ แล้วหนูก็เรียกว่าที่พักเท้าเขาบอก
อืม
ที่พักขาเท้าอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อทำไมเอา
ที่แบบ
อ๋อเออเขาเป็นคนที่แบบรักมอไซค์มากๆอย่างนี้ป่ะ
ไปกันใหญ่โตเลย กำ กำลังจะบอกว่าอัต
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นรักของรถ
อะกำกำลังจะบอกว่าอัตตาเนี่ยมันคือความ อะไรอะคือความรู้สึกที่ว่าตัวกูของกูกูใหญ่สุด
อืม อืม อืม
กูเป็นผู้ที่ถูกต้องกูเป็น ศูนย์กลางของความคิด
อืม
เอาตัวเองอยู่ตรงกลางตลอดแต่อาจจะลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยมันต้องพึ่งพามันต้องเกี่ยวพันกันถูกป่ะเออ
อืม ใช่
ตอนแรกอะตอนแรกที่ทะเลาะนะหนูก็แบบฮาฮาคือแบบก็รู้ว่าเขาถูกแต่รู้ว่าเราผิด
อืม อืม อืมอืม
เออเรา
แต่
อืม
ก็กวนยียวนไปเล่นๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ อืมใช่ใช่อย่าง
อืมอืม
อืม
นั้นแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะโกรธขนาดเนี้ย
มันก็คือการยั่ว
แล้วคือแบบ
ใช่มันก็ยั่วโมโหเขาก็ต้องโมโหแหละมั้ง
โมโหกันไปมาเออ ใช่ถ้าสมมติว่าโอ้ย
อืม
แล้วถ้าเขาคิดถ้าเขาคิดว่าเขาเนี่ย
ที่แบบ
ถูกอยู่แล้วเรายิ่งกวนเนี่ยมันยิ่งโมโหเอ่
ถูกอืม ใช
อ
อ่ะอย่างงี้ดิถ้าเกิดเหตุการณ์มันบาน
เออเขาก็พูดเขาก็บอกว่าลมขึ้นแล้วนะเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม อ๋
อืม
ถ้า
อ
แบบเรา
นั่นไง
เหตุการณ์มันบานปลาย
ก็นึกว่าเขาพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้นะ
อ่า
อ่าอ่า
เอางี้นะคิวถ้าเหตุการณ์มันบานปลาย
อ่า อืม
เอ๊ะถึงกับเลิกกันนะ
อืมอืม
อืม
ลองนั่งนึกดูดิเฮ้ยกูเลิกกับแฟนเพราะว่าเรื่องขาตั้งรถว่ะ
เออ
เอ
เออ
ตลกนะเนี่ย
อเออ
ใช่อย่างนี้สองครั้งแล้วอะอย่างเงี้ยสองครั้งอะ
มันจะดูปัญญาอ่อนนะอ๋อเห
เออ
เกี่ยวกับเรื่องคอมมั่งอย่างเงี้ยคือเรา
รอสองครั้งเนี่ย
อืม
อ๋อ
ผิดแล้วเขาถูกแต่เราก็
อืม
เออ
ไม่รู้ไงคือเราก็เถียงแบบ
เออ
อืม
เรารู้อย่างนั้นเราเรียนมาอย่างนั้นน่ะ
คือบาง คือบางคนก็เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าต่อไปนะถ้าสมมติว่าต่อไปนะ
อืม
อืม
ถ้าพี่โป้งเป็นน้องอะไรวะ
คิว
น้องคิว
เป็นน้องคิวนะ
อ่า
พี่โป้งจะฟัง